สวัสดีค่ะ คนเกิดปีขาลนะคะ คลิปนี้ค่ะ ดวงครึ่งปีหลัง 2564 ของคนเกิดปีขาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะมีความรักแล้วก็มีเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ท่านที่ได้มารับชมนะสำหรับคนเกิดปีขาลทุกท่านนะนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเรานะคะไพ่ถ้าไพ่ออกมาดีก็ทำให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะเราจะได้รู้จะได้มีกำลังใจนะแต่ทีนี้ด้วยความที่แม่หมอเปิดไพ่สดนะคะไม่ได้มีการแบบว่า <laughs> มาเตรียมมาอะไรกันเพราะฉะนั้นมันอาจจะมี บางท่านเราก็คาดเดาไม่ได้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีแต่ถ้าสมมติว่าไพ่ออกมา ไม่ดีนะเราก็จะได้เตรียมพร้อมรับมือนะมันก็จะมีทางออกอยู่ในหน้าไพ่ที่จะให้เราแบบว่าไปจัดเตรียมเอาไว้เพราะว่าเราดูล่วงหน้านะคะไม่มีอะไรที่เรา ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะเมื่อเรารู้ล่วงหน้าเราก็เตรียมพร้อมให้ดีนะคะ แต่ถ้าดีก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แม่หมอจะเริ่มที่เรื่องของการงานก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ไม่ว่ากันค่ะบางท่านก็มีเรื่องอยากจะบ่นอยาก <laughs> อ่ะได้นะคะได้ เริ่มที่การงานคนเกิดปีขาลนะคะครึ่งปีหลัง 2564 ตั้งแต่กรกฎาคมไปจนถึงธันวาคม 2564 นะคะการงานของคนเกิดปีขาลนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง มาลุ้นกัน โอเคนะคะ คือใบแรกที่ขึ้นมานะเป็น The Tower นะคะบางท่านเห็นก็ตกใจเฮ้ยอะไรนะ The Tower บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงซึ่งบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวมาก่อนหรือสิ่งที่เราคาดหวังมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังดังนั้นคนเกิดปีขาลไม่ว่าคุณจะคาดหวังในเรื่องอะไรในเรื่องการงานบางท่านคิดว่าเอ๊ะเรา จะทำที่เดิมดีไหมหรือจะต้องออกจากงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะขอให้ทำให้ดีที่สุดนะมันมีโอกาสที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะเลวร้ายที่สุดก็อาจจะมีการเปลี่ยนงานนะคะหรือว่าเบาๆหน่อยก็คืออาจจะเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังครึ่งปีหลังขออภัยค่ะ นะคะแต่ทีนี้นะด้วยหน้าไพ่โดยรวมที่ขึ้นมาไพ่ดีนะไม่ว่าจะเป็นอัศวินเหรียญ3เหรียญราชาไม้พวกนี้ดีทั้งนั้นเลยนะเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นนะคะจะมาจากตรงจุดไหนนะบางท่านย้ายงานเปลี่ยนงานหรือบางท่านเปลี่ยนความรับผิดชอบบางท่านได้ย้ายแผนกนะคะบางท่านอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเครียดคุณกดดันคุณกลัวว่ามันจะไปได้ไม่ดีคุณกลัวว่าจะไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยขอให้เชื่อมั่นนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นมันทำให้เราเครียดแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างพอทุกอย่างลงตัวคุณปรับตัวได้แน่นอนนะคะไม่ใช่แค่ปรับตัวได้อย่างเดียวนะคุณจะมีโอกาสการเปลี่ยนแปลงนั้นจะทำให้คุณมีโอกาสได้แสดงฝีมือ นะมีโอกาสได้แสดงฝีมือให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นนะคะในขณะเดียวกันบางทีการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นที่เกิดขึ้นนะคะบางทีอาจจะผู้ใหญ่เขาอาจจะให้โอกาสคุณก็ได้คุณอาจจะได้ทำงานใหม่ความรับผิดชอบใหม่เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน <laughs> ช่วงครึ่งปีหลังนะคะไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนแต่ว่าผู้ใหญ่เขามองเห็นแล้วว่าถ้าคุณทำได้สำเร็จนะคะถ้าคุณทำได้สำเร็จความก้าวหน้านะความก้าวหน้าความมั่นคงเรื่องของการงานการเงินที่มากขึ้นการขยับขยายงานที่จะมีโอกาสเติบโตนะคะมันจะมีโอกาสที่คุณจะมีอะไรพิเศษพิเศษเข้ามาอาจจะไม่ใช่แค่งานเดียวจะเป็นจ็อบ2จ็อบ3อะไรพวกนี้หรือบางทีอาจจะบางท่านบอกว่าอุ๊ย ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะแม่หมอแล้วมันจะรอดไหมนะคะ คุณอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะด้วยสถานการณ์อย่างถ้าสมมติว่าคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเราเปิดร้านหรืออะไรก็ตามแต่หรือเปิดบริษัทนะคะ แน่นอนนะคะช่วงครึ่งปีหลังมันการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างด้วยสภาพเศรษฐกิจอะไรก็ตามแต่เราต้องมีการปรับนะอาจจะกังวลใจบ้างนะคะขอให้ควบคุมในเรื่องของเงินทุนให้ดีนะคะคนทำธุรกิจส่วนตัวนะควบคุมเรื่องของเงินทุนหรือบางทีอาจจะต้องหาหุ้นส่วนเข้ามาด้วยนะคะเพื่อที่จะมาแบบว่าลดความเสี่ยงหรือมาช่วยกันระดมความคิดนะเพื่อหาทางให้ความ ให้งานมันก้าวหน้าให้บริษัทสามารถไปต่อได้ถามว่าไปต่อได้ไหมไปต่อได้แน่นอนนะคะทีนี้มันมี2ดาบขึ้นมาด้วยนะคะใบที่เป็นอุปสรรคก็มี The Tower กับ2ดาบ2ดาบบ่งบอกถึง การสื่อสารที่อาจจะมีทำให้เกิดปัญหานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ล่วงหน้านะทุกสิ่งทุกอย่างต้องเคลียร์ชัดเจนถ้าคุณมีหุ้นส่วนเรื่องเอกสารสัญญาต้องชัดเจนต้องละเอียดแล้วก็รอบคอบนะคะหรือบางทีแม้กระทั่ง เราไป ติดต่อนะคะประสานงานอะไรเรื่องของการงานของคุณเนี่ย ความละเอียดรอบคอบเรื่องเอกสารนะการลงนามเซ็นสัญญาต่างๆนานานะคะต้องดูให้ละเอียดรอบคอบในขณะเดียวกันนะคะเราอาจจะต้องอาศัยความช่วยเหลือนะคะขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะที่คุณคุ้นเคยนะอาจจะเป็นหัวหน้าเก่าหรือเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราหรือเป็นหัวหน้าปัจจุบันของเราก็ได้ นะคะให้คอยช่วยคืออุปสรรคมันเกิดจากการที่บางทีเราอาจจะไม่ค่อย ยังไม่พร้อมที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงมันก็เลยทำให้เราเครียดเรากดดันแล้วก็เหมือนกับมีการปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงนั้นเล็กๆกลัวทำไม่ได้กลัวทำไม่ได้กลัวไม่สำเร็จไม่ต้องกลัวนะคะกล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหากล้าที่เผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะออกมาดีคุณจะจัดการได้ผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงให้การหนุนหลังคุณนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำด้วยแล้วมันจะดีด้วยนะคะได้เงินด้วย เพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะช้าหรือมันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะต้องค่อยๆติดต่อประสานงานอย่าลืมนะคะเรื่องของการเซ็นสัญญานะเอกสารต่างๆต้องละเอียดและก็รอบคอบ การเปลี่ยนแปลงมันอาจจะเกิดจากภายนอกนะคะเช่นเหมือนกับ อย่างโควิดที่เข้ามาเนี่ยทำให้หลายๆบริษัทนะหลายๆหน่วยงานนะอาจจะมีการปิดตัวหรือมีการปรับเปลี่ยนภายในองค์กรอะไรก็ตามแต่นะคะขอให้เชื่อมั่นว่าคุณรับมือได้ทุกอย่างด้วยศักยภาพของตัวคุณเองด้วยหรือมันอาจจะเป็น หนทางดีๆที่จะทำให้คุณรู้ว่าฉันทำอันนี้ได้ด้วยเหรอประมาณนี้แล้วก็จะสำเร็จกันไปนะคะ เอาละเตรียมพร้อมเนาะการเงินค่ะการเงินสำหรับคนเกิดปีขาล ครึ่งปีหลัง 2564 นะคะ อุ้ยดีมากคนเกิดปีขาลนะคะการเงินของคุณนะต้องใช้คำว่า มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนมีโอกาสที่การเงินของคุณจะมั่นคงมากขึ้นนะคะมั่นคงมากขึ้นได้เงินก้อนนะเงินก้อนอาจจะมาแบบเงินพิเศษเงินฟุกเงินโบนัสนะคะหรือบางท่านบอกว่าถ้าได้ออกจากงานก็จะได้เงินก้อนนะซึ่งไม่ต้องกลัวนะคะต่อให้คุณออกจากงานแล้วคุณได้เงินก้อนนะคุณก็สามารถที่จะเอาไปลงทุนได้นะสมมุติว่าโอเคละ เปลี่ยนงานแล้วอาจจะด้วยโดนให้ออกหรือเราตั้งใจออกเพราะว่าไม่ไหวละอะไรประมาณนี้เนาะได้นะคะมีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนแล้วก็อาจจะเอาไปลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆนะคะต้องเล็กๆก่อนนะ <laughs> คุณเกิดปีขาลถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่ช่วงครึ่งปีหลัง 2564 ทำเล็กๆก่อนใช้เงินทุนน้อยๆก่อนคือมันมีโอกาสที่การเงินคุณมันจะมั่นคงมากขึ้นเงินมาจากความ สำเร็จของงานนะคะเงินมาจากความสำเร็จของงานมาจากความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวกรณีที่คุณเดือดร้อนหรือบางทีก็อาจจะการที่คุณได้ทุ่มเททำงานอย่างหนักแล้วก็ประหยัดใช้ประหยัดจ่ายนะคะมันจะทำให้ได้เงินเข้ามานะแล้วก็บางท่านที่แบบว่ามีดวงโชคลาภหน่อยนะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ด้วยนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้เนาะ <laughs> ดีดีดีนานๆจะได้ไพ่ดีๆสักทีเนาะ ในขณะเดียวกันนะคะสิ่งที่ก็ต้องแนะนำกันคือบางทีไพ่ออกมาดีก็ดีแหละแต่ว่าในหน้าไพ่ที่ดีนะคะในรายละเอียดมันก็จะมีเรื่องที่เราจะต้องพยายามระมัดระวังนะคะการตัดสินใจบางอย่างในเรื่องของการเงินนะคะคุณต้องใช้เหตุผลให้มากกว่าความรู้สึก ความชอบนะการทำตามใจตัวเองหรืออะไรก็ตามแต่มันจะมีช่วงที่คุณต้องหมุนเงินมีช่วงที่ต้องตัดสินใจในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะขอให้พิจารณาด้วยเหตุผลเมื่อไหร่ที่ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะคะก็ต้องกล้าที่จะตัดสินใจด้วยนะการเงินอาจจะมีเรื่องของความล่าช้าบ้างมันจะนิ่งๆอืดๆเป็นบางช่วงก็ขอให้อดทนนะคะในขณะเดียวกันอยากให้ควบคุมค่าใช้จ่ายให้มากใช้จ่ายแต่น้อย นะคือบางทีเราไม่รู้หรอกว่าช่วงไหนที่เงินมันจะฝืดช่วงไหนเงินพุ่งคือมันไม่ใช่ว่า6เดือนนี่โอ้โหเงินคล่องตัวไปตลอด มันหายากที่จะได้สถานการณ์แบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะวางแผนการเงินให้ดีให้รอบคอบนะคะครึ่งปีหลังนะคะ รายได้ที่เข้ามาคุณจะเก็บเท่าไหร่นะคะใช้ในการลงทุนเท่าไหร่หรือต้องทำอะไรมากขึ้นไหมเพื่อให้ได้เงินมากขึ้นนะทีเนี้ยถ้าสมมติว่าคุณยังไม่ได้ทำกิจการใหม่นะคะถ้าทำกิจการใหม่ก็ต้องอย่างที่แม่หมอบอกว่าทำเล็กๆก่อนใช้เงินทุนน้อยๆนะคะเพราะว่าช่วงแรกอ่ะมันอาจจะดูนิ่งๆแต่ว่าในอนาคตมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ การเงินนะคะมันอาจจะมีความล่าช้ามันอาจจะมีนิ่งๆเป็นบางจังหวะแต่ว่าโดยรวมแล้วครึ่งปีหลังของคุณไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะมีโอกาสได้เงินก้อนเงินคล่องตัวสะพัดมากยิ่งขึ้นนะคะยิ่งถ้างานประสบความสำเร็จหรืองานแบบเข้าเป้านะได้ตามที่คุณเป้าหมายที่คุณคาดหวังเอาไว้อะเงินมันมาตามนั้นแน่นอนนะคะเรียกว่า ทำงานหนักก็ได้เงินเยอะงานสำเร็จได้เงินเยอะนะคะโดยรวมไม่ต้องห่วงเรื่องการเงินเลยนะคะสำหรับคนเกิดปีขาลครึ่งปีหลังบางท่านบอกว่าตอนนี้ยังมีปัญหาหนักแม่หมอ นะแล้วก็หนี้สินลุงลังนะคนเกิดปีขาลแต่ละคนแตกต่างกันเนาะ สำหรับคนที่มีหนี้สินลุงลังนะคะ ญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวนะคะมีโอกาสที่เขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราแต่เราเองเราอาจจะต้องแบบว่าต้องพยายามด้วยตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยขอความช่วยเหลือญาติผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ก็ต้องอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเราทางครอบครัวหรืออาจจะเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยเขาจะมีลู่ทางในการที่จะช่วยเราในเรื่องนี้ด้วยนะคะโอกาสจะปลดหนี้สินก็มีแต่ว่ามันจะช้าหน่อยนะแต่ว่าปลดหนี้ได้แน่นอนเพราะว่ามันมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะได้เงินก้อนเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังอยู่นะจากทางใดก็ทางหนึ่งเพื่อที่จะให้แบบว่าไปปลดหนี้ปลดสินนะคะแต่ว่าตัวเราเองเราต้องช่วยเหลือตัวเองเยอะๆด้วยนะเป็นกำลังใจให้คนเกิดปีขาลนะคะอ่ะต่อไปมาดูความรักกัน ความรักนะคะ คนโสดปีขาลนะครึ่งปีหลัง เป็นอย่างไรบ้าง แหมแม่หมอมองว่าคุณก็ยังโสดอยู่อะครึ่งปีหลังยังโสดมันมีสาเหตุที่คุณโสดนะคะอดีต เนี่ยอดีตสำคัญสุดเลยนะคะเคยผิดหวังเคยเสียใจมาแล้วคุณยังวนเวียนเรื่องราวเก่าๆโอกาสที่มีคนใหม่มีไหมมีโอกาสที่จะมีคนใหม่คุณมีเสน่ห์จะตายนะคุณมีเสน่ห์จริงๆด้วยอัธยาศัยของคุณนะคะหรือบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราเองเราเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงทำงานก็คือทำงานและชีวิตก็มีแต่เพื่อนนะคะมีแต่เพื่อนแล้วก็เข้าวัดฟังธรรมอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วตัวคุณเองคุณค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องอื่นโฟกัสเรื่องงานเรื่องความสำเร็จนะแต่ว่าด้วยเสน่ห์ในตัวคุณนะเดี๋ยวก็จะมีคนชอบนะคะแต่ว่าคุณเองคุณระแวง คุณไม่ไว้ใจใครเราเคยผิดหวังมาแล้วเผลอๆนะคุณยังรอคนเก่าอยู่ด้วยซ้ำ รอว่าเขาจะทักมาไหมรอว่าจะได้กลับมาคืนดีกันหรือเปล่าไม่ต้องรอแล้วนะคะต้องพยายามทำใจ นะแต่ว่าถามว่าแล้วจะทำใจได้ไหมครึ่งปีหลังยากอยู่นะก็ต้องให้กำลังใจกันนะคะคือตอนเนี้ยไพ่แนวโน้มออกมาคือครึ่งปีหลังคุณยังทำใจไม่ได้แต่มันเป็นช่วงของการพยายามทำงานให้เยอะนะคะแล้วก็พยายามปล่อยวางพยายามยอมรับความจริงแต่ว่าแม่หมอมองว่าคุณอาจจะเปิดใจให้คนใหม่มาคุยแต่ว่าเราก็ ยังคงแบบไม่อยากจะไปโฟกัสในเรื่องความรักมันก็เลยไม่คืบหน้าทีนี้เราจะทำยังไงนะคะเพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น เปิดใจรับคนใหม่ๆนะคะไม่ต้องรอแล้วคนเก่า The Magician นะคะไพ่แนะนำขึ้นมา The Magician เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆนะคะสิ่งที่เราไม่คาดหวังมันก็จะเข้ามานะถ้าสมมุติว่าจะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับคุณนะเปิดใจรับได้ถามว่าแล้วเราจะไว้ใจได้ไหม <laughs> อาจจะยังไว้ใจยังไม่ได้คือจริงๆแล้ว เซนส์คุณอาจจะดีนะ ชาวคนเกิดปีขาลคุณจะมีเซนส์ว่าคนที่เข้ามาคุยเนี่ยไว้ใจไม่ได้อันนี้ก็มีโอกาสสูงอาจจะเจอคนเจ้าชู้อะเนาะแล้วก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าไม่อยากที่จะสานต่อ เอาเป็นว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดเนาะเชื่อในลางสังหรณ์ของคุณนะคะมันมี The Magician ขึ้นมาเชื่อในลางสังหรณ์ของคุณถ้าคุณคิดว่า คนที่เข้ามาคุยไว้ใจไม่ได้เรารู้สึกว่าคนคนนี้ไม่จริงใจแน่ก็ขอให้เชื่อแบบนั้นแล้วก็หยุดนะคะแล้วก็เดี๋ยวพิจารณาคนใหม่มันจะมีคนเข้ามาอยู่เรื่อยมีการเริ่มต้นนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะตัวคุณเองคุณก็ยังคงอยู่กับตัวเองนะคะถามว่าแล้วเดือดเนื้อร้อนใจไหมก็จะมีเหงาบ้างนะ แต่ถ้าคุณปล่อยวางคนเก่าซะอดีตซะเขาไม่กลับมานะคะ นะอดีตมันไม่กลับมานะขอให้คุณเริ่มต้นใหม่นะในช่วงครึ่งปีหลังนะบอกไว้เลยว่าไม่ต้องรอนะคะมันไม่มีไพ่ของการหวนคืนนะสำหรับคนที่ยังรอคนเก่าส่วนคนที่ บอกว่าไม่มีใครมาคุยนานแล้วนะเราอาจจะต้องแบบว่า เปิดตัวมากขึ้นนะคะอย่าอยู่กับตัวเองมากจนเกินไปแล้วก็ ไว้ใจคนอื่นให้มากขึ้นกล้าที่จะพูดกล้าที่จะคุยคือบางทีมันเป็นอารมณ์แบบ เราป้องกันตัวเองมากจนเกินไปก็เลยทำให้ไม่ค่อยเปิดใจเพราะว่ากลัวผิดหวังนะคะเอาเปิดใจนะแล้วก็อาจจะ เข้าสังคมบ้างนะคะออกไปแบบ ตามโซเชียลต่างๆมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปออกงานอะไรเยอะแยะเนาะเราไม่รู้ว่าโควิดจะไปเมื่อไหร่นะคะมันอันตรายเนาะเอาเป็นว่าอย่างตามโซเชียลต่างๆเนี่ยเราเปิดตัวมากขึ้นนะคะเขาไปร่วมกลุ่มโน่นนี่นั่นก็ไปพูดคุยกันนะคะอาจจะทำให้มีคนแบบว่ารู้จักเรามากขึ้นแล้วก็จะได้มีใครเข้ามาบ้างนะคะทำตัวให้สดชื่นนะทำตัวให้สดชื่นมีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาเนาะ มาดู ความรักของคนที่มีแฟนกันแล้วบ้างนะคะคนเกิดปีขาลที่มีแฟนแล้วนะครึ่งปีหลังความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะอุ้ยก็ดีอยู่นะ คนที่มีแฟนแล้วนะคะครึ่งปีหลังยังถือว่ารักกันดีอยู่นะคะมันก็มีช่วงเวลาที่ ได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะชื่นมื่นมีความสุขนะคะ ด้วยนะมีช่วงเวลานี้ด้วยแล้วช่วงเวลาทะเลาะมีไหมแม่หมอมองว่ามีแต่ไม่เยอะหรอกนะมันมี7ไม้ขึ้นมานะ7ไม้บ่งบอกถึงการทะเลาะเบาะแว้งบ่งบอกถึงปัญหาบ่งบอกถึงความขัดแย้งที่คนสองคนมองไม่ตรงกัน นะคะมีการพยายามเอาชนะแต่พอเรารู้ล่วงหน้าแล้ว เราจะไม่ทะเลาะกับแฟนเรานะช่วงครึ่งเดือนหลังช่วงครึ่งปีหลังนะคะอ๋อหลงบ่อยนะช่วงครึ่งปีหลังแต่ถามว่าแล้วถ้าทะเลาะถึงขั้นเลิกลาไหมไม่นะคะไม่เลิกหรอกแต่เพียงแต่ว่าปัญหาที่คุณกับแฟนคุณเจอคือต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ นะมันมีไพ่แบบอย่าง9เหรียญอย่างเดอะฟูพวกนี้เป็นไพ่ของคนที่ชอบทำตามใจตัวเองอาจจะเป็นทั้งตัวคุณทั้งแฟนคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องพยายามประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนเกิดปีขาลคือการให้อิสระซึ่งกันและกันซึ่งการให้อิสระเนี่ยมันมีขอบเขต นะคะเราต้องรู้นิสัยแฟนเราหรือบางทีเราอาจจะอยากที่จะใช้ชีวิตกับครอบครัวกับเพื่อนเราบ้างไม่ใช่ว่าตัวติดกันกับแฟนหรือบางทีแฟนเราอาจจะเป็นคนแบบนี้นะเราก็ต้องพยายามเข้าใจกันเวลาที่อยู่ด้วยกันเวลาที่ใช้ร่วมกันก็ต้องพยายามดูแลเอาใจใส่กันนะคะทีนี้มันจะมีเรื่องของการที่แบบว่า เราหรือเขานะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะคำนึงถึงความต้องการของตัวเองมากจนเกินไปเช่น แฟนคุณนะคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า แฟนคุณพอเขาจะไปกับเพื่อนเราอยากไปด้วยเขาไม่ให้เราไปเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่สะดวกเขาอึดอัดแต่เขาไม่คิดว่าเรามีปัญหาเราพอใจไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เห็นสนใจเราเลยประมาณนี้เราไปควบคุมเขาไม่ได้นะคะสิ่งที่ทำได้คือแค่พยายามที่จะประคับประคองยอมรับแต่เมื่อจังหวะดีๆที่แบบว่าเราอารมณ์ดีเขาก็อารมณ์ดีเราบอกเขาได้ว่าเธอทำแบบนั้นเธอมีความสุขแต่ฉันทุกข์ใจนะเนี่ยพูดคุยกันได้หรือบางทีเราต้องพิจารณาตัวเราเองด้วยว่ามันมีบางประเด็นไหมที่เรารู้สึกว่าเราชอบแบบนี้เราสบายใจที่สถานการณ์เป็นแบบนี้ เรามีความสุขแบบนี้เราจะทำแบบนี้เราก็ทำโดยที่บางทีเราหลงลืมว่าเอ๊ะแล้วแฟนเราเขามีความสุขด้วยหรือเปล่านะคะอันนี้คือพยายามทำให้ความสัมพันธ์มันสมดุลนะคะนึกถึงความสุขของอีกฝ่ายหนึ่งให้มากกว่าความสุขของตัวเองบ้างนะรู้จักการได้เป็นผู้ให้นะคะก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีในขณะเดียวกันอยากให้ใช้เวลาร่วมกันเยอะๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการคือบางทีถ้าสะดวกจะเที่ยวก็ไปเที่ยวได้นะหาวันหยุดพักผ่อนไปเที่ยวแต่ถ้าสมมติว่าโควิดยังไม่หายไปนะคะก็เราก็แค่ใช้เวลาร่วมกันนัดกินข้าวนะคะนัดกินข้าวบ่อยๆนะคะบ่อยๆแล้วก็หรือบางทีก็ทำกับข้าวกินกันเองนะใช้เวลาร่วมกันต้องบอกว่าทั้งคุณทั้งแฟนคุณนะคะสายกินนะถ้ามีของอร่อยๆนะคะหรือแบบว่าสั่งมากินก็ได้นะของอร่อยๆแล้วมันจะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่า ทั้งเราทั้งแฟนเราจะมีความสุขร่วมกันนะคะกับการที่จะใช้เวลาร่วมกันส่วนที่ ต่างคนต่างมีชีวิตส่วนตัวของตัวเองเนี่ยอันนี้ก็ต้องพยายามยอมรับนะคะเราก็จะต้องรู้นิสัยแฟนเราด้วยนะหลีกเลี่ยงการ งัดข้อกันนะคะทุกอย่างจะสามารถประคับประคองไปได้ทีนี้คนเกิดปีขาลบางท่านบอกว่าแม่หมอตอนนี้กำลังมีปัญหาอยู่ นะคะมีปัญหาอยู่กลัวจังเลยกลัวว่าครึ่งปีหลังจะไปรอดไหมจะต้องเลิกกันหรือเปล่านะคะถ้าคุณคนที่มีปัญหากันอยู่แล้วคุณสองคนยังรักกันอยู่นะคะ ยังรักกันอยู่ยังมีความรู้สึกดีๆแต่ว่าอาจจะด้วยปัญหาที่คุณสองคนมีอาจจะแบบว่าเราก็อยู่ของเราเขาก็อยู่ของเขาอาจจะไม่ถึงขั้นที่แบบว่า กลับมารักกันเหมือนเดิมแต่ถามว่าถึงขั้นเลิกลาไหมแม่หมอมองว่าไม่เลิกนะเพราะยังรักกันอยู่ไงก็ต่างฝ่ายต่างยังต้องการกันและกันแต่ว่าบางทีอาจจะต้องลดสถานะลงนะคะลดสถานะอาจจะเป็นลักษณะกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนนะคะไม่ได้ผูกมัดกันเกินไปอาจเจอกันได้ก็เจอคุยกันได้ก็คุยแต่ถ้ารู้สึกเหมือนกับว่า มันยังมีปัญหาอยู่ไม่คุยกันแล้วกันก็ห่างกันก่อนก็ได้นะคะเว้นระยะห่างให้ต่างคนต่างได้ใช้ชีวิตของตัวเองมันอาจจะทำให้คิดถึงกันมีบางจังหวะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้เจอกันนานแล้วอะนะคิดถึงจังเลยก็ทักหากันได้นะคะไม่ต้องพยายามที่จะเอาชนะให้เน้นที่ว่าเราสบายใจเขาสบายใจคบกันโดยมีระยะห่างนะอาจจะเป็นกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนก็ได้นะไม่ถึงขั้นว่าจะต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะเพราะว่าบางทีแม่หมอมองว่าใครบางคนยังรู้สึกเหมือนกับว่าชอบที่จะทำตามใจตัวเองอาจจะไม่เหมาะที่จะต้องมาผูกมัดอะไรกันก็ได้นะความต้องการเราความต้องการเขามันต้องมีตรงกลางนะคะมันอาจจะไม่ถึงขั้นมาเหมือนเดิมแต่ก็ไม่ได้ห่างกันไปเลยเพราะว่ายังรักและก็ยังรู้สึกดีต่อกันโอกาสจะกลับมาปรับความเข้าใจก็มีแต่เพียงแต่ว่ามันต้องมีทางสายกลางที่ทำให้คุณก็สบายใจแฟนคุณก็สบายใจนะคะ นำไปประกอบการตัดสินใจนะคะ ก็ให้กำลังใจกันแหละมันไม่เลวร้ายนะคะ มาดูสุขภาพกันนะคะขอใบหนึ่งให้กับสุขภาพคนเกิดปีขาลในครึ่งปีหลัง 2564 นะคะจริงๆได้ไพ่เด็กนะไพ่เด็กสุขภาพแข็งแรงดีตามประสาเด็กจะไม่ค่อยมีโรคอะไรจะแข็งแรงดีนะแต่ว่าทีเนี้ยต้องให้เพิ่มความรอบคอบในการทำนู่นทำนี่คือบางทีเราจะออกแนวใจร้อนเวลาจะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็รีบปุ๊บปุ๊บนะก็อีแค่หั่นผักหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับที่มีของมีคมนะคะอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะจะเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆนะพลาดแบบว่าเร็วนะบาดมือบาดนิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันจะเป็นปัญหาในลักษณะนี้ที่ขาดความระมัดระวังมากกว่าตามประสาไพ่เด็กนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่อะไรที่รุนแรง <laughs> ก็แค่บาดเจ็บเล็กน้อยของมีคมบาดเจ็บนู่นนี่นั่นเล็กน้อยนะคะปลายนิ้วเท้าไปชนนู่นชนนี่โดนไอ้นั้นบาดอะไรอย่างเงี้ยนะเล็กๆน้อยๆพอเราเพิ่มความระมัดระวังสิ่งเหล่านี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นหรือบางทีแทนที่จะหนักมันก็จะเป็นเบาๆเล็กๆน้อยๆนะวันสองวันหายประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะดวงครึ่งปีหลัง 2564 คนเกิดปีขาลนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะนำไปปรับใช้นะให้เกิดประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้นะโอกาสหน้านะคะมาเจอกันใหม่มาเช็คดวงกันใหม่วันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ